อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ วันนี้พามาดูนะครับ ก็เลี้ยงสนุกสนุกนะครับ ไม่ได้คิดอะไร เห็นกระแสมานะครับ แต่ราคามันไม่ได้สูงมาก แต่คือผมเห็นความน่ารักของมันเลยเอามาฝากนะครับเนี่ยอันนี้คือพ่อปลานะครับ ดูแลลูกนะครับเนี่ย ดูน่ารักดีนะครับ เนี่ยลูกๆ คุณพ่อเขากำลังเนี่ยลูกปลาวอดกำลังแตกปลากัดเนี่ยวอดคือเขาจะมีลูกเขาอยู่ข้างในวอดนะครับ หลังจากรัดตัวเมียนะครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์เป็นตัวสีทองนะครับ สีทองล้วน แล้วก็แม่พันธุ์เป็นสีทองล้วนนะครับ ก็พอดีมาให้อาหารเขาเมื่อวานเพิ่งจะแยก แต่แยกไม่ได้ เพราะว่ากลัววอร์ดเขากระจายนะครับ ก็คือเพิ่งแยกแม่เขาออกไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูลูกปลาโตออกมานะครับเนี่ยสีทองออกส้มๆนะครับ ต้องดูตอนที่เขาแผ่ เดี๋ยวอัปเดตให้ดู ก็เห็นลูกปลาตัวเล็กๆแล้วก็ชื่นใจนะครับ ดูน่ารักดีนะครับต้องหาเนี่ยคือมันมีผักหรือว่าใบไม้ที่มันเน่า เขาก็จะเอาไว้ทานได้นะครับเนี่ยทานได้เมื่อกี้มันตอดไป เดี๋ยวต้องหาไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋นมาให้ทานพวกเนี้ยช่วงเล็กๆ เขาก็จะทานนั้นปกตินี่อันนี้คือเขาไม่ได้แผ่สีเขายังไม่เข้ม ถ้าแผ่สีจะเข้มมากนะครับ สีจะออกทองทองกำลังวุ่นเลยฮะกำลังดูแลลูกๆอยู่นะครับ ดูแลน่ารักดีเนี่ยบางบอร์ดที่ยังไม่แตกเขาก็ยังอยู่ข้างในนะครับซูมเห็นหรือเปล่านะฮะความน่ารักของปลากัดคือจะเป็นตัวผู้ที่คอยดูแลลูกๆนะครับ ตัวเมียเขาต้องแยกออก แข็งแรงครับดูวิ่งแบบไวไวมาก แวบๆเลย เดี๋ยวรอดูว่า โตมาจะได้เป็นสีทองล้วนหรือเปล่า ประมาณนี้ครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ เดี๋ยว ไปถ่ายต้นไม้สวยๆให้ชมนะครับ ช่วงนี้ผมให้อาหารปลาก่อนนะครับ ลูกอยากเลี้ยงนะครับ แต่ยังไม่ตื่น ไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวเลี้ยงให้ ครับ สวัสดีครับ